นะ แถลงการณ์ฉบับที่หนึ่ง <laughs> เออ ครับ เชื่อครับอยากได้ครับแม่ครับ โทษครับเก่งครับหรือครับใช้ครับรอหรืออยากฟังจะไม่ได้ครับว่างอยู่ แล้วก็เชื่ออีกครับมันมีสิบสองเรื่องเห็นไหมครับว่าเป็นแถลงการณ์ครับ จากสำนัก แถลงการณ์ เป็นข้อดีครับ ว่ามนุษย์ทุกคนเป็น แบบนี้เท่าเทียมเสมอกัน นอกจากกำลังจะพูดถึงปวิอาญาครับปวิแพ่ง ก็เป็นความรู้นะครับเป็นความสามารถเป็นความที่มนุษย์ทำอะไรได้เยอะๆมากมายหลายๆด้านแล้วก็ต้องมีจำนวนมากเพื่อ เป็นแบบอย่างที่เรียกได้ว่า เป็นชื่อของมันถูกต้อง ตาม ตามตาม ตามตัวตนที่เขาเป็นอยู่ถูกต้องนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นงาน ต้องไปดูในปวิครับเป็นการ แสดงเจตนา ของเชื่อมีอะไรให้เชื่อ อาจจะเป็นปอแพ่งปอ อาญาไป เป็นการ หมิ่นประมาทกันไป ครับ เรามาเรียนเรื่อง เศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ก็จะบอกว่าเป็นผู้นำนะ นำแล้วก็ต้องเยอะๆผู้ตาม ผู้ตามผู้ตามไง ผู้ตามไม่จำเป็นว่าจะเป็น มี มีน้อยกว่านิดนึงก็เป็นผู้ตาม <laughs> ต้องเป็นผู้ตามนะ แล้วก็มีจำนวน ความคิดที่มันต้องเยอะๆซ้ำๆเราถึงแยกกันออก แล้วก็ มันก็จะคล้ายๆกับ เวลาเราสอนคนอื่นถ้าเราเป็นเป็น เห็นคนอื่นสอนสอนคนอื่นสอนแล้วแต่แต่ละวัยอ่ะใช่ไหมเราเด็กสอนเด็กประถมให้ ประถมว่าเราคุยอะไรเราสมมุติ ก็ ก็อย่างเช่น ผมกำลังจะพูดถึงว่า เอ คิว เนี่ยมันเวียนวนๆอย่างนี้เลย เอ คิว วนๆมันก็ เราก็สอนอยู่วนๆอยู่ แล้วก็อ้างอิงถึง เอ คิว เนี่ยที่มันวนๆเนี่ย ผมพูดถึงว่าตอนแรกที่พูดถึงก่อน แถลงแล้วก็ เป็น เป็นเรื่องที่เราต้องคิดถึง พูดถึงเด็ก วัยรุ่นวัยเราเราเรียนแบบอย่างเงี้ยเราปลอมเราเรียนแบบปลอมธรรมชาติอะไรเงี้ยให้ให้คนรู้จักตัวตนอะไรสิ่งหลายๆอย่าง ตัวตนเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมเป็น ความคิดของคนดียังไงคนแยกยังไงแล้วก็มีความ ภาษาวิบัติอะไรพวกเนี้ย มันขึ้นอยู่กับถ้าเราคุยว่าต่อไปแล้วก็เทปที่มันต่างมันก็จะเป็นเป็นต่างตามชื่อมันนะ แต่ถ้าเป็นคนแล้วมันจะเป็นแบบเดียวกันเสมอใช่ไหมแล้วก็ อย่างอื่นก็เป็นอย่างอื่นถ้าเป็นคนก็ต้องเป็นแบบเดียวกัน เรื่องวิชาความรู้ก็อีกอย่างหนึ่ง สิทธิความรุนแรง สถานภาพทางเพศผู้หญิงผู้ชายต่างกัน มันบอกมันมีชื่อของมันอ่ะเราชี้ปุ๊บก็เป็นเป็นชื่ออย่างนั้น เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เราไปเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราต้องทำความ เข้าใจแล้ว คนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องเข้าใจเราด้วย มองเราว่าเป็นผู้หญิงมองว่าเราเป็นผู้ชาย แล้วเขามองเรามองเขาเป็นผู้หญิงคิดยังไง เป็นผู้หญิงคิดถึงผู้ชายผู้ชาย คิดถึงตัวเองเป็นผู้หญิงยังไง ทำยังไงอะไรยังไงผู้หญิงด้วยกันผู้ชายดีๆทำยังไงเป็นผู้ชายมองผู้หญิงมองตัวเองเป็นยังไงมองในกอเป็นยังไง ในขอเป็นยังไงมันต้องคิดให้ออกสังคมมัน มีคนดีไม่ดีเยอะ พอเราเรียนปุ๊บเราพอไปถึง ประถมมันจะเรียนซ้ำๆอยู่เห็นไหมมันจะแยกแยะเรารู้ถึงว่าตัวอะไรเป็นอะไรแล้ว และอะไรเป็นประโยชน์กับเราอ่ะเราแยกออกละ แล้วมันจะบอกแล้วล่ะว่าเราเป็น เอ คิว อะไร ถึงดูเป็นธรรมชาติที่เราแบบ เออเฮ้ยมันง่ายจัง แต่ถ้าเรารู้ เรียนรู้เราทำตามผู้ใหญ่เราทำตามเราเป็นแบบอย่างให้ตัวเองเป็นสักวันหนึ่งเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ทำตามเหมือนผู้ใหญ่ที่เคยสอนเรามา คืออะไร คือ คือมันเป็น เอ คิว ก็คือ เอ คิว เนี่ย คืออนาคตมันชื่อมันมันชื่อหลายๆชื่ออะ เอ คิว มันเป็น อี คิว เป็น ซี คิว ไหมเป็น เอ็ม คิว เป็น พี คิว ใช่ไหมเป็น ไอ คิว เป็น ได้ แล้วแต่เราต้องพูดถึงให้ถูกว่ามันแยกแยะแยกกลุ่มอะไรยังไง แยกจริงๆกันยังไงตอนนี้ พูดให้ถูกกาลเทศะกับคนอื่น พอขึ้นม.ต้นม.ปลายใช่ไหมแล้วมันก็จะเรียนยาวนานขึ้น มันจะเรียนกันทั้งชีวิตอะถ้าคุยกันถึง เอ คิว ก็ตอนนี้ก็ทับสิบสอง สิบสาม สี่ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง สิบทับสิบสอง ทับไปเรื่อยๆอ่ะ สิบสองทับหนึ่ง หนึ่งทับ สิบสอง สองทับสิบสอง สามทับสิบสอง อันนี้ก็เวียนมาถึง มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ รอบหนึ่งมันก็ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมง สิบ สิบห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ห้านาทีหรือเปล่า อย่างนั้นเปล่านะ ปีหนึ่งชาติหนึ่งชีวิตหนึ่งมันจะมีกี่รอบเอง มันรุ่นตกรุ่นเนื้อ อืม แล้วก็มาเรียนสังคมว่าเราเรียนว่าเราทำเยอะๆ มันจะเปลี่ยนไปตามที่เรา มันเป็นยังไงว่า เอ คิว ดีไม่ดีเป็นไว้ยังไง มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามที่ว่าจะมีเด็กหรือว่ามีเด็กรุ่นหลังขึ้นมาแล้วเราอายุมากขึ้น เราจะสอนใครเราทำอะไรยังไง มัน เอ คิว ทับ ต่ำไม่ต่ำกว่า เท่ากับหรือมากกว่าขึ้นไปเรื่อยๆ เท่ากับคนอื่นไง <laughs> มากกว่ามันคือว่ามันอายุมากกว่าหรือมันก็ต้อง เอ คิว มากกว่านะหลายรอบมากกว่ารอบสูงกว่า แต่มันก็เป็นยังเท่ากับกันอยู่นะทุกคนเป็นเท่าเทียมกันเสมอสิทธิ อืม ก็เรายืนยันไงว่า ก็เราชื่ออะไรก็ทำตามอย่างนั้นใช่ไหม ก็เป็นคน ก็ไม่ทำเหมือนหมา หมา <laughs> มันก็เป็นเรียกชื่อตามมันเนี่ย หมา เราเราพยายามสื่อเหมือนเด็กเนี่ย ให้หมาทำอะไร <laughs> สื่อเหมือนสอนเด็กไง จริงๆแล้วถ้าเราพูดแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยสอนเด็กสอนอะไรก็ได้นะพูดถึงนะแยก แมวใจ <laughs> มันก็ได้อะนะมันก็ไม่ได้ว่าไม่ผิดอะไร สถานภาพอีกแบบนึง แต่ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เจ็บป่วยเป็นลูกลานใครนี่นะเออ ไม่ได้เป็นลูกลานเพศสภาพคนอื่นเขา ให้ <laughs> นะเป็นบังคับขู่เข็ญให้เห็นเออต้องเข้าใจนะถ้าเราทำนิสัยไม่ดีแล้ว ต้องเข้าใจเรานะ อะไรอย่างนี้นะมันมันไม่ถูกอ่ะไม่ใช่นะ <laughs> เพศสภาพมันก็ต้องทำเป็น เพศสภาพนั้นดิจะมาทำเป็นอย่างอื่นแล้วจะเป็นเพศ ต้องเข้าใจเรานะ เอาอะไรมาคิดเนี่ยทำ <laughs> ใช่ไหม <laughs> คนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะพูดนะใช่ป่ะที่มีศึกษาอะไรต่อจากอะไรถึงมันจะไม่เป็นไม่เป็นตัวคนจริงเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นอะไรก็เขาเรียกว่าทรัพยากรเนี่ย